สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Bed War นะครับ แต่ผมกากนะครับ ฉะนั้นผมก็จะเล่น สามสิบ สามสิบ นะครับ แล้วก็มี trick นิดนึง ผมจะใช้ auto click <laughs> สามสิบ สามสิบอยู่ไหน
หมูตุ้มน่ะ
โอเค นี่ครับ นี่ครับ สามสิบ สามสิบ นะครับ กดเข้าไปเลย
อืม
เดี๋ยวผมจะเล่นให้ชนะให้ดูนะครับท่านผู้ชม ผมกินมะม่วงอยู่ อืม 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 ได้แล้วทุกคน อ่ะนี่ไงมี Balloon and Snowball ทีมผมเลือก Balloon and Snowball เอาได้ castle ไม่ทัน นี่ครับเผื่อใครไม่เชื่อผมใช้ auto click จริง นี่ ชุบปังเรียบร้อย เดทครับ ผมใช้ auto click กับ kit อันเนี้ยครับ เออเออนั้น เพราะว่าผมไม่ได้ใช้เลนเบดข้างโกง แต่ทุกคนต้องมีไดเอเอ diamond ครับ ถึงจะ ถึงจะได้เอนั้น เพราะว่ามันมี diamond era อะไรเงี้ยครับ อัปเดตใหม่ เกมยากกว่าเดิม นี่ emerald era ดีสุดเลย มีคนตกแล้วเหรอ อืมมีคนใช้อันนั้น โดน เพียบเลย ผมสายบุก ผมต้องเข้าไปบุก ผมใช้เลนเบดอะไร ผมค่อนข้างกลัวนิดนึงนะครับว่าผมจะตก คือฉะนั้นผมก็อาจจะค่อนข้างขี้กลัวนิดนึงชึบไม่ต้องห่วงเพื่อนเราใช้ auto click เพื่อนไม่เป็นไร อย่า อย่า โอ้ไม่นะเขาใช้เขาใช้อันนั้นทำไมไม่ได้เลนเบดเลย เอ้ยตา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 ย ตายไปตายไป เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด มาดิมาดิเอื้อตาย โอเคไม่เป็นไร คือผมไม่แน่ใจตรงนี้มันขึ้นยังไงครับผมไม่เคยใช้ โอ้ คือ คือต้อง equip skin นะครับ อ๋อนี่ไงเลนเบด เขาต้องซื้อ มี Infernal Blade เดี๋ยวผมไปบุกมีคนใช้ตัวนั้นด้วย ตัวที่เขาฟรีเดดวีค
เป็นคนจะนั่งนั่งนอนนอนกัน
ชึบ อืม เฮ้ยทุกคนจะโดนต้องไปตีต้องไปตี คนเตียงแตกฆ่าให้หมดเลย ชึบ รับรองอยู่ผมชนะชัวร์ เฮ้ยเขาอยู่ข้างหลัง รีบไปฆ่าไอ้ skeleton ไปเพื่อน เดี๋ยวเราไปฆ่าคนข้างหลัง ฮะเหลือกี่คนทุกคนสวยละ ทุกคน speedrun มากคือแบบ คือตอนนี้ทุกคน speedrun มากเลย ผมก็จะ speedrun ด้วยครับเพราะว่า คือคือผมก็ต้องเป็นตามทีม ชึบ สาม เอ็ม สาม เอ็ม เข้าไป โอเค เอา Inferno Blade ดีกว่า พวก skeleton ไม่ใช่ player นะครับเขาเป็นแบบ คือเคยพวกที่เขาใช้ อันนั้นเสกมา อ๋อไป ผมลืม Diamond Era Diamond Era โอ้ชนะแล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกทีครับมันจบไวเกิน เขาคือไอกับนี่นี่ นี่ นี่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  ผมต้องกดรับล็อบบี้ก่อนนะครับ โอเค กด play thirty thirty โอเคไป คลิปนี้ผมไม่แน่ใจ ใช่ไออันนั้นบอกผมไม่เคยเล่นกากแต่ไม่ผมบอกงอ นั่นไงผมว่าละ ช่างมันเถอะผมก็จะใช้อยู่ดีเพราะมันมีไอ้นั้น ตอนนั้นมีคนใช้ตัวนี้เสก เอส skeleton ได้นะครับ แต่ทีมต้องใช้เก่ง ใครใช้ต้องใช้เก่ง อ๋อโอเค มาเตรียมพร้อม ผมขอโทษนะครับเผื่อใครสักคนหนึ่งเล่นอยู่ในนี้แล้ว ผมใช้ auto click ใส่ผมก็ขอโทษนะครับอย่า unfollow นะครับขอร้อง คือด่านนี้ผมค่อนข้างถนัดผมค่อนข้างชอบด่านนี้ อิชอ๋ออิชเอนทานเอนชานเทเบิล อูมานะ ได้เอกลี โอเค เดี๋ยวผมไปเอา emerald ก่อน แป๊บนึง กดได้โอเค โอ้ทุกคนเสีย emerald แบนหนึ่งไม่เป็นไร เดี๋ยวคือเดี๋ยวผมค่อยเก็บใหม่ เก็บชุดเกราะก่อนก็ได้ ผมต้องได้ emerald สามอัน ถึงผมจะ ได้เลน Position the glitch is the same as normal ผมไม่รู้ I'm not a new gen but because I say that I person โอเคเขาเขาเขาจะด่ากันแล้ว โอเค ใครเนี่ยเขาเขาทำอะไรกันเนี่ย ผมค่อนข้างไม่เข้าใจ แต่ผมจะพังโดนตัวนี้ ไม่พัง Do you even know what new gen mean girl? โอเค ใจ ผมเคยแกล้งเพื่อนผมว่า ผมคามิเอ้ผมชาร์จพลังโกคูอยู่ การใช้นี้ไปเรื่อยๆครับคุณดาวเยี่ยมๆหน่อยพี่อัดคลิปอยู่
พี่แพ็คเขายังชั่วยังครับ ครับ
โอเค ครับ นี่ครับผมต้องได้เกาะหนังก่อนถึงจะได้นี้มั้งผมไม่แน่ใจ โอ้ไม่นะทีมเราคือแบบ โอ๊ยตาย โอ้ไม่นะเสียดายอะ ตั้งไอรอนคือแบบโคตรเยอะเลย คน skeleton ไม่ดี ตายไปโคตรใหญ่ ใครใช้เนี่ยคือแบบ ค่อนข้างฉลาด ใครอยู่ใต้ดินอ่ะ เขาคือใคร skeleton ผมไม่แน่ใจอ๋อสเตลิไอ้ skeleton มันจะเกิดใต้ดิน เขามาสร้างที่เกิดตรงเนี้ย เตรียมตัวตาย เตรียมตัวตายเลย skeleton ขึ้นมาสิ ไม่จริงขึ้นมาดี ขี้กลัวขี้กลัว ไปเอาเอ็มกันแล้ว โอเค เอ็ม ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ ตั้งเลยตั้งเลย ได้เอ็มปุ๊บกัดกับฐานโอเค คือฐานผมเป็นอะไร ไม่เข้าใจแต่ก็ได้ โอเคเก็บเข้าไปเอาอีกอันหนึ่งได้แล้ว อีกหนึ่งเจม ตาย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  โอ้ไม่นะทุกคนกลับกลับฐานกลับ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  วิ่งต้องวิ่งกลับแล้วต้องวิ่งกลับโดนสามคนเอื้อตาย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  ผมตาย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 จบจบจบ ชีวิตผม โอเคไม่ตายทุกคนยังไม่ตาย เขายังชั่วเขายังชั่ว ทีมผมเขาเป็นอะไรกันเนี่ย โคตรแปลก โคตรแปลกทุกคน ขอหน่อยนะ ได้ละโอเค นี่ผมก็ต้องใช้ดาบอันนี้ตีคนอื่น ซึ่ง ผมอาจจะผมอาจจะเงียบๆนะผมตั้งใจเล่นอยู่เฮ้ย headhunter โคตรแพงทุกคน ผมซื้อนี้ ก็ซื้ออันนี้ไปไป บุกฐานเขา ก็ซื้ออันนี้ไม่ได้ ขอซื้อโอ้ crossbow ขอซื้ออันนี้ ไปเยอะๆก่อน โอ้ ทำไมตะกี้ผมกดไม่ติด ผม โอเคมาผมไปแล้ว ขึ้นไปบุกตัด ทำลายเตียงเขานะครับ โอเค ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ถ้าเกิดใครใครไม่มีบอลลูนอะไรเงี้ยครับ คือตกตายเลยนะครับ โอ้ เอ้ยเสียวเสียวเสียว ดาบหายแน่ ถ้าเกิดตกอะ ยังไม่มีใครตามมานะ โอเคทุกคนผมค่อนข้างผิว ผิวไหวอะไร ไหลคล้ายๆสายน้ำคล้ายๆนะครับไม่เหมือน ทุกคนมัน high limit แล้วโอเค สูงสุดแล้ว โอเค ทุกคนนะผมค่อนข้าง เสียวนิดนึงที่ผมจะ ลงไปฆ่าเขาเลย เพราะผมกระโดดลงไปไม่ได้ทุกคนผมลืม ไม่นะ เขารู้แล้วผมอยู่นี่ ต้องฆ่าปิดปาก ค่อยๆต่อลงดีกว่า โอเค อาจจะคิดว่าผมแปลกนะครับใช่ผมแปลก โอเคทุกคนผมคิดว่าผมค่อนข้างกลัวโอเคเข้ามาแล้ว เตรียมดาบมาดิมาดิ มาดิ มาตก เขาไม่ตก ผมตาย สวยแล้ว โอเคดาบหาย ว่าแล้วโอเค นี่กลิชใช่ไหมกลิชเอนทันเอนทันเทเบิล เฮ้ยใครมา เขาใช้โดรนมาเขาใช้โดรนมา คือผมค่อนข้างน่ารำคาญโดรนอ่ะ คือแบบโดรนมันน่ารำคาญนะทุกคนแต่ผมก็ใช้ ได้เวลาการโดนครับ <laughs> ตาย โอเคทุกคนผมคิดว่าผมควรไปเอา เอ็ม อีกทีนึง โอเค เดี๋ยวผมไปเอา เอ็ม Inferno Blade เอ้ย Inferno ผมยังไม่ทันยังไม่ทันนะคือแบบผมยังไม่ทันใช้เลย คือคือผมต้องใช้ให้ได้ ชื่อ แฮกเกอร์ โอเค โอ้เพื่อนคนนี้เขาแบบ ชิปเอ็มได้กี่อันสามโอเคพอดีเป๊ะ ผมใช้ auto clicker bridge อยู่นะ มีค่ายคนเดิม แต่ขอกลับไปก่อน ไปเติมบล็อกก่อน ทุกคนอาจจะเล่นเงียบหน่อยนะ ผมขอโทษจริงๆ ทำไมกดไม่ติด โอเค โอ้ โอเคทุกคนผมเกือบตกทุกคน เฮ้ยสูงเกินสูงเกิน
ก็ได้ ห้อง
โอ้ย
ปิดแม่ติดแอร์ไปแล้ว
ทุกคน
ถามแม่ไม่ติดแม่พักแอร์
ผมโง่มาก โอเคช่างมันเถอะทุกคนผมจะปล่อยให้คนอื่นแบกไปนะครับ เดี๋ยวผมเอาวันนี้ไป เข้าไปบุกก่อน ลองเข้าไปฆ่าคน คือดีๆผมผมต้องการผมต้องการ Inferno Blade เพื่อได้เอ increasing ข้างล่างนะครับ มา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  เดี๋ยวผมจะตีตัวนั้นแหละถ้าเกิดผมได้ Inferno Blade แล้ว เตรียมตัวเผื่อใครเข้ามา ได้ห้าได้ห้าเอ็มเลยทุกคน โอเคมา ครั้งเดียวห้ามพลาด ครั้งเดียวห้ามพลาด ชึบโอ้ขอร้องโอเคยิ้มยอด มา Inferno Blade บวก Auto Clicker
ตู้ทีวีอะไร
ว้าว
อยู่ตรงข้างๆหมุนพ่อห้องนู้นอะ
คนเกือบตาย
เดี๋ยวขอดูดิเล่มหน่อย
ว้าว ทุกคนทุกคนผมเกือบตายทุกคน ต้องระวังมันใช้ โอ้ทุกคน ทุกคนผมตาย แต่ผมเพิ่งรู้ครับต้องชาร์จแล้วก็ตีถึงจะได้อันนี้ ซึ่งอีกนิดนึง คือผมรู้แล้วโอเค ไม่เป็นไรเก็บเอ็มไม่ไม่ใช่ปัญหาของผม ใช่ไหม โอ้ทุกคนผมขโมยเจม ตะเกียมีคนเขาเพิ่งฆ่าคนใช่ไหมแล้วเอ็มมันจะวาร์ปไปหาเขาแล้วผมได้ขโมยมาอันนึงโคตรโกงทุกคน แฮกเกอร์ คือผมได้ผม auto clicker นะครับ โอเค ไปเอาเอ็มก่อน เยี่ยมยอดเพื่อนคือเพื่อนผมเขาฆ่าไปแล้ว คือเยี่ยมยอด จึ๊บกลับฐาน กลับไม่ได้ตะกี้กลับไม่ติดโอเคโอ้เก้าเกมทุกคน ผมไม่ได้มาจากไหนอ่ะอ๋อเขาฆ่ากันใช่ไหมผมรู้ เขาฆ่าอย่างนั้น ชึบครั้งเดียวห้ามพลาด สีเกาะโอ้ยขาดอีกเอ็มเดียวเองอ่ะโอ้ยขุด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 อ๋อนี่ไงแพทมาแล้วโอเคทุกคน E A R O U E A R O U L
แล้วพี่มี
โอ้ทุกคนได้เยอะมากทุกคน
เอาไปทำอะไร
โอเค โอเคครับ โอ้ ห้าม waste obsidian นะครับคือ obsidian คือแบบ ราคาคือแบบแพงมากครับ ไม่แพงหรอก คือเอาดีๆมันก็สี่อันแบบ สี่อันนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวไปซื้ออันนี้ก่อน โอเค ซื้อนี้นะครับโอเค ชิปห้ามิส ชิป ประมาณนี้ เข้าไป โอ้
โอ้โห ปะโถเอ้ย
โอ้ โอเคทุกคนรู้เลยไหมผมไม่เก็บแล้ว ใช้ M ผมใช้ไอ้นี่แหละ Generator X เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ทีม Generator เข้าสามแล้ว อุ้ย ทำไมพี่ต้องเป็นอย่างนี้ด้วยเนี่ย ตกโลกพี่ต้องระวังต้องระวัง
ไม่ต้องระวังพี่ต้องระวังมาก
โอเคทุกคน
อันนั้นคืออะไรอะพี่สีส้มๆมุมๆเนี่ยเออ
อันนี้เหรอ อ๋อ glitch enchant table ไง
คืออะไรอะ
คือ enchant table version glitch
ขอดูหน่อยดิ
ได้แป๊บ ทุกคนทีมผมเขาแปลก มากๆ
คนดูเวียนหัว
ทุกคนขาดอีกขาดอีกอันเดียวครับ
ขาด
ขาด M อันสุดท้ายครับ โอเคบ๊ายบาย โอเคทุกคนผมรีบจบเกมดีกว่า auto click เช็คเช็คเฉยๆนะครับ work เปล่า ก็ซื้อซื้ออันนี้สักอันหนึ่ง ซื้อบล็อกไว้เยอะเลย ก็ auto click โอ้ โว้ โว้ทุกคน โอ้ชนะละ ยังไม่ทันใช้เลยอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคนผมจะไม่ออก ไปตรงนู้น ไปให้ได้ ต้องฆ่ามันให้ได้ มานี่มานี่ ลองใช้หน่อยขอลองใช้หน่อย ขอลองเฉยๆขอลองเฉยๆ โอเคทุกคนผมไม่แน่ใจถ้าเกิดได้เต็มแล้วมันจะทำอะไรได้ครับ คือเดี๋ยวผมลองดูกด E ไหม อ๋อมันได้บูททุกคนโอเค ก็จะรู้โอเคคน ทำมาตั้งนาน ทุกคนขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ โอ้โอ้ยเดี๋ยวผมผมเปิด lucky block เอ้ยผมเปิดเอ้ lucky block ให้ทุกคนดูเดี๋ยว Battle Pass ฮะได้โหมดใหม่ว้าว เดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดู ไม่แน่ใจผมมีบ่นะ ทุกคนขอให้ผมโชคดีนะ ผมได้อะไรมา เอ้ยขอให้ได้ legend นะครับหรือไม่ก็ไดโนเมาส์นะครับขอร้องขอร้อง หรือไม่ก็ random free kit ขอร้องขอร้อง เรื่องไหนดีทุกคน จำจีแล้วกัน จำจีมะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าไม่ได้ไม่ไม่รู้เอานี้ โอ้ emote ก็ใช้ได้อยู่ เปิด นึกว่าจะแฮกเกมได้ ช่างมันไม่เป็นไร อันสุดท้ายทุกคนโอ้โห คือผมอยากได้นี้มาก mythic อะอยากได้ทุกคน เอ้ย โดนคนเกรียน โอ้ย เข้าไม่ได้เออ เข้าไม่ได้ เฮ้อ เอ้ย เอ้ย โอเคทุกคน ผมเอาอันนี้แล้วกันโอเค โอเคนี่ไง ขอให้อย่างน้อยก็แค่แบบ uncommon ก็ได้ คนนี้แล้วกันไม่จำจีแหละขี้เกียจ <gasps> ทุกคน uncommon ทุกคนมาดูกันมันคืออะไรน่ามันคือนั่นแหละแต่แป๊บนึง มันกด equip ยังไงนะ emote คริสต์มาส ก็เอาเพนกวินเฟล สติ๊กออกูด เอมี่เฮลโล ก็ คืออันนี้ไงอันใหม่ทุกคนได้ Battle Pass ชีพีเดอร์อะไรสักอย่างหนึ่ง ยูสิ มา emote อัปเกรด ลอง emote อันนี้เดี๋ยวลอง emote ใหม่ ชึบ อ่าไม่กดผิดโอเค ก่อนนี้ แค่นี้โอเคทุกคนช่างมันเถอะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ใครชอบมากๆก็ กดแชร์ให้เพื่อนดูเยอะๆนะครับกดกระดิ่งด้วยครับถ้าอยากดูอีกนะครับ สวัสดีครับ